กูได้แม่ห้องไว้เบิ่งอยู่
โอ้เน้นเขาสิว่า
เอาเส้นหา
เขาสิว่า
อยากอันนั้นเนาะ
แสดงรู้ภูมิใจอยู่
อันนั้นแน่นะ หลวงพี่เท่งหลวงพี่เท่ง
พี่เท่งบ่
โอ้คักคักคักแจ่มเว้ย
คักๆเนาะ แจ่มบ่
แจ่มแจ่ม
สบายดีพี่น้องชาวเน็ต
เออ โอ้
อันนี้อยู่กับ
เดี๋ยว
ช่องบ่าวน้อยมื้อนี้อ่ามื้อนี้บ่าวน้อยสิพามาเบิ่งความคืบหน้าของการ
สร้างนาคเนาะ
สร้างพญานาค
อืมมาตายจังได
ความคืบหน้าสร้างสร้างนาค
การสร้างพญานาคที่วัด
ใกล้ใกล้จะสำเร็จแล้ว
วัดธาตุตุมพวังเนาะ
นี่ส่งมาตายเปิดทางด้านถูกเลยนะพ่อ
อยู่ที่หน้ากันเจือนนี่เนาะ
โอ้เป็นตาดีใจใกล้สำเร็จแล้ว
ใกล้สิสำเร็จแล้วเนี่ยมันว่า
ส่งมาตายเปิดทางด้านเศษ
นี่
ยา
นี่
นี่นายสร้างเพิ่นกำลัง
สร้างในสร้างกำลังก่อสร้าง
กำลังสร้างหัวนะเด้เนาะหัวพญานาค
เอาเอาทางเหนือพ่อเอาทางเหนือพ่อ
นี่ทางใต้เนาะกำลังสิสำเร็จ
ขายกูบานะฮะบอกคนนะค่าเหล้าให้ได้แล้วหาพันกี่พันนี้ฮะมันเหนียวมันเหนียว
พักบุ
ทางเหนือนี่ก็สิสำเร็จเลยเนาะหัว
แต่เกาเข่า แหละมันเหนียวแหละ
นายสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะขีดลวดเขียนลาย งานละเอียดงานนี้เพิ่นว่า เพิ่นก็เฮ็ดใส่กับ ธรรมชาติแน่เนาะ ฝนฟ้าอากาศก็บ่อยากอำนวยแน่ยามนี่ แข่งกับธรรมชาติเพิ่นว่า ก็คืบหน้าได้เป็นหลายเติบแล้ว
อ๋อสร้างติดกะโหลอยู่ทั้งลูกเนี่ย
อันนี้ก็สร้างใหญ่เนาะสร้างใหญ่ประจำนาวางนี่แหละโคกบักนอเฮา
โอ้ผสมปูนบ่เอาดอก
มีทั้งอาจารย์คีย์บอร์ดมีทั้งอาจารย์
ใส่โม่งพิษหน้าพิษตาวะ
รูปปั้นศิลปะเนาะ
หมอผสมปูนนี่เราติ๊กรีร้านทองอยู่นะเอาออกมานี่
ทางหลุมพุ่นกากำลังปูกระเบื้องเนาะ
นั่นก็ต้นขวดนมเล็กน้อย
แผนกปูกระเบื้อง งานละเอียดได้แผนกนี้ก็
เอาเลยเว้ยหมดทางกันเลย
นี่มันสร้างปูกะโลเนาะ
น้อยน้อยน้อยถ่ายเราไปห้องหามันหมุดลงกล้องลงเลย
อืม
รู้ด้วยละแผ่น หมุดลงไปถ่ายห้องหา
หัวของแก
สั้นลุมเนี่ยเพิ่นปูแล้วเลยเนาะขณะนี้น้ำกำลังก็ได้ขึ้นท่วมหางเลยเนาะ ขึ้นท่วมหางพญานาคเลย
เออคุณยาย
กำลังยับขึ้นมาเรื่อยๆยับขึ้นมาเรื่อยๆ
คนรับการทางไทยหัน กล้องมันกันน้ำได้ฮะ ย่างไปเบิ่งหามันลงมา
นี่เพิ่นก็ขึ้นมาฮอดผักที่สองแล้ว ปูกะโลยับขึ้นเรื่อยๆยับขึ้นเรื่อยๆ นี่เนาะนี่เป็นบรรยากาศ บรรยากาศภาพ การสร้างรูปภาพพญานาคเนาะรูปปั้นพญานาคที่วัด ท่าตุมพะวังเนาะที่สายเซ เซบังไฟเนาะเดี๋ยวขณะนี้น้ำก็ได้ขึ้นท่วมหางแล้วเนาะ นายสร้างเพิ่นก็บ่ได้ถอยเนาะได้เฮ็ดไปเรื่อยๆ ท่วมทั้งลุ่มก็เฮ็ดทั้งเทิงเพิ่นว่า เอาทั้งหัวก่อนบาดนี้ ใกล้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยใกล้ใกล้สิสำเร็จแล้ว ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละเพิ่นว่า พาลงมาเบิ่งทั้งลุ่มเด้อพี่น้อง ขึ้นปูกระเบื้อง แต่แถวหนึ่งนะทางเทิงนะ เฮ็ดขึ้นมาเทื่อละขั้นตอนพี่น้องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ทั้งลุ่มนี่ นั่นเลย เจอน้ำเลย น้ำท่วมหางเลยนะพี่น้อง น้ำท่วมหางพญานาค น้ำเซ กำลังขึ้นพี่น้องเอ๋ยฝนตกแห้งเนาะช่วงนี้ อยู่เขาเรื่อยๆ ทางด้านหางแม่นบ่เห็นแล้วพี่น้องเอ๋ย ฝากนั่นกับบ้านห้วยแห่เด้อพี่น้องเด้อฝากนั้น ฝากนี่ก็นาวางเนาะนาวางใหญ่หน้าวัดธาตุ อ่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบไว้สำหรับพี่น้องเนาะ จังไดก็ฝาก คอมเมนต์ฝากกดไลค์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เนาะ มีอันใดบ่คักบ่แน่ก็ผิดพลาดประการใดก็บ่ต้องขอโทษขออภัยเนาะ คอมเมนต์เข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อ